ราศีเมถุนสามลักษณะสำหรับคนที่เข้ามาในช่วงนี้นะครับ จะเป็นอย่างไรนะ มาดูลักษณะแรกดีกว่านะครับนิสัยของลักษณะแรกเป็นอย่างไร ไพ่ขึ้นเป็นปิดตานะครับ อืม ปิดตานะ คือเขาเป็นคนที่ บางสิ่งบางอย่างเขาเป็นคนเก็บความลับนะ เป็นคนเก็บอารมณ์เก่งนะครับ เป็นคนที่ใครๆหลายคนเนี่ย ค่อนข้างจะมองว่าไม่รู้เขาคิดยังไง ไม่รู้เขาไม่รู้เขาจะเป็นคนแบบไหน เพราะบางทีบางครั้งเขาก็แสดงออกมาใน สิ่งที่ทุกคนไม่คาดคิดคาดฝัน หรือว่าทุกคนแปลกใจอยู่หลายครั้งในความเป็นตัวตนตัวเขา เพราะเขาค่อนข้างจะมีความลึกลับซ่อนเร้นในกับคนคนนี้เหมือนกันอ่ะแล้วดูซิว่าทัศนคติเป็นอย่างไรนะครับคนคนนี้ ไพ่ขึ้นเป็นโจโฉนะเขาเป็นคน คิดวางแผนความรักดีมากๆนะแล้วก็เป็นคนที่ถึงแม้จะไม่โรแมนติก แต่ก็เป็นคนที่รักจริงนะเป็นคนที่เปิดเผยกับความรักด้วย ถึงแม้คนอื่นจะเหมือนเป็นความลับ แต่คุณจะเป็นคนเดียวนะที่จะได้เรียนรู้ได้รู้เกี่ยวกับตัวตนของตัวเขาว่าเขาเป็นคนอย่างไรนะคือเขาเป็นคนที่ เหมือนแบบมีความคิดมีความอ่านแล้วก็เป็นคนที่ระมัดระวังตัวเองสูงนั่นแหละนะครับถึงแม้คนภายนอกจะมองว่าเออตัวเขาเป็นคนลึกลับ แต่หากใครได้คบกับคนลักษณะนี้ถึงเนี่ยคือเขาก็ พร้อมที่จะเปิดเผยทั้งหมดด้วยเช่นกันนะครับอ่ะเรามาดูซิว่าตัวเขานะครับเป็นคน introvert หรือว่า extrovert ไพ่ขึ้นว่าเป็นคน introvert นะคือเขาเป็นคนทำอะไรอิสระตามใจตัวเองเนี่ยบางทีเขาไม่ต้องไป หวังพึ่งใครอ่ะเออไม่ได้แบบตามใครแต่ทำตามใจตัวเองมากกว่าเป็นเหมือนนกที่มีกับอิสระภาพของตัวเองนะครับเอ่อแล้วดูซิว่าตัวเขาเนี่ย อายุมากกว่าน้อยกว่า หรือว่าเท่าๆกับคุณ ไพ่ขึ้นว่าอายุเท่ากับคุณนะครับ เป็นคนไทยหรือว่าต่างประเทศ ไพ่ขึ้นว่าเป็นคนไทยนะครับ มาดูคำเตือนดีกว่าสำหรับลักษณะหนึ่งนะครับไพ่ว่าอย่างไร ไพ่ขึ้นเป็นรอยยิ้มนะไพ่ขึ้นห้าถ้วยนะครับ คือเขาเป็นคน แบบคิดเยอะเออคิดเยอะอะไรถึงอย่างบางสิ่งบางอย่าง คุณในช่วงแรกถ้าคุณเจอคนนี้อาจจะไม่เข้าใจเลยสักนิดตัวเขาเลยนะ แต่ต้องใช้เวลากับขีดจำกัดตัวเขา ความเข้าใจตัวเขาก็อาจจะเป็นคนติดๆหน่อย เป็นคนที่เข้าใจยากหน่อย แต่เมื่อได้อยู่ด้วยกันเมื่อได้ทำความเข้าใจแล้วเนี่ย คุณจะเข้าใจเขาไปเอง อย่าเพิ่งรีบร้อนนะเพื่อจะเค้นให้เขาเป็นอย่างไร แต่คุณต้องเปิดใจเข้าหาเขาด้วยไม่งั้นเนี่ยมันจะไม่ได้ ไปต่อคนนี้ได้เลย ถ้าหากคุณไม่เข้าใจเขานะครับ มาดูลักษณะต่อมาลักษณะที่สองนะครับเป็นอย่างไร ลักษณะที่สองนิสัยเป็นอย่างไรดูซิ ไพ่ขึ้นเป็นไพ่ความสุขนะเออไพ่ Happy Birthday นะ <laughs> คือเขาเป็นคนที่ยิ้มแย้มแจ่มใส เป็นคนที่อารมณ์ดี เป็นคนที่ชอบเซอร์ไพรส์คนนู้นคนนี้คนนั้น เป็นคนที่ชอบให้ชอบช่วยเหลือคนรอบข้างคนใกล้ตัวเต็มไปหมดเลย เป็นคนที่เวลาทำอะไรชอบสร้างเสียงหัวเราะให้กับคนรอบข้างนะครับ แล้วมาดูเรื่องของทัศนคติที่เป็นอย่างไรนะครับสำหรับลักษณะที่สอง ไพ่ขึ้นเป็นเสือร้องไห้ <laughs> สิงโตนะไม่ใช่เสือนะไพ่ขึ้น strength ไพ่ขึ้นเธอเก่งนะครับไพ่ขึ้นเป็นพลังงานของใจตัวเขาเนี่ยเขาก็เจอเรื่องแบบความรักที่เหมือนคล้ายๆหลอกเขาอ่ะเออคือคนที่ยิ้มแย้มง่ายคนมาเข้าหานะเป็นคนที่มีเสน่ห์อยู่แล้วนะครับแล้วก็มันเหมือนกับว่ามันทำให้ตัวเขาเจอความรักมาแบบหลากหลายจากนั้นเขาก็อยากได้ความรักที่เข้มแข็งแข็งแกร่งและเป็นความความรักที่เขาสามารถควบคุมได้มันก็เหมือนเขาก็อยากมีความสุขทั้งโลกภายนอกคือคนรอบข้างด้วยแล้วก็อยากมีความสุขในความรักในปัจจุบันด้วยนะครับเขาค่อนข้างที่จะมี ขีดจำกัดเยอะเหมือนกันนะพอบทหนึ่งความรักเนี่ยก็ไม่ยิ้มนะเขาก็จริงจังนะครับอ่ะเรารู้สึกว่าเขาเป็นคน introvert หรือ extrovert โอ้ไพ่ขึ้นมาพอดีนะไพ่ขึ้นเป็น คน จริงๆเขาเป็นคน introvert นะแล้วคือเขาเป็นคนที่จริงๆแล้วเนี่ยการที่เขาสร้างเสียงหัวเราะเนี่ยคือเขาก็ ไม่อยากให้เหมือนแบบสภาพแวดล้อมอะไรก็ตามที่มันเป็นเรื่องลบๆแบบเขาไม่ค่อยอยากเจอนะเขาจึงต้องทำสิ่งต่างให้มันดีขึ้นแล้วก็เลือกเลยนะบางอย่างเขาเลือกสังคมด้วยไม่ใช่ว่าเวลาเขาไปทำงานเนี่ยใช่ว่าทำงานที่ไหนก็ได้นะเขาเลือกสังคมเลือกทางที่ดีที่มีความสุขของเขามากกว่านั้นเขาจะคบใครจริงๆเนี่ยอืมมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับตัวเขาเหมือนกันนะครับแล้วอายุล่ะมากกว่าน้อยกว่าหรือว่าเท่าๆกับคุณ ไพ่ขึ้นอายุมากกว่าคุณนะครับเป็นคนไทยหรือว่าต่างประเทศ ไพ่ขึ้นว่าเป็นคนไทยนะครับ มาดูในเรื่องของคำเตือนนะครับสำหรับลักษณะที่สองไพ่จะเตือนว่าอย่างไรไพ่ขึ้นเป็นจักรยานสีแดงไม่ใช่เป็นคนจับขับจักรยานเออเขาเป็นคนที่ เต็มที่กับความรักนะบางครั้งมันทำให้เขาทุกข์แต่เขาก็ยอมนะเออบางสิ่งบางอย่างเขาก็อยากได้ความรักที่มันดีจริงๆเนี่ยดังนั้นคุณเจอลักษณะที่สองเนี่ยก็ มันเป็นเรื่องของความเปิดใจมากกว่ามันเป็นเรื่องของการที่มันเข้าใจมากกว่านะเขาตัวเขาเองเนี่ยมันเหมือนแรกๆเขาอาจจะยังไม่เปิดใจแบบเต็มร้อยแต่เมื่อได้รู้จักมันทำให้เขาเปิดใจมันทำให้สานสัมพันธ์ไปได้นะทุกๆอย่างมันต้องใช้การรอคอยทุกอย่างคือการต้องมีการเซอร์ไพรส์การพูดคุยการใช้เงินกันบ้างใช้ การสร้างความสุขกันบ้างแต่มันเป็นความรักที่ดีถ้าหากคุณได้เจอคนรักษณะที่สองนะครับ มาดูลักษณะต่อมาลักษณะที่สามนะครับ ลักษณะที่สามนะนิสัยเป็นอย่างไรดูซิ ไพ่ขึ้นเป็นคุณยายให้เงินนะครับคือเขาเป็นคนที่จริงใจกับคนรอบข้างนะเป็นคนที่ให้ชอบให้ให้แบบไม่หวังผลตอบแทนด้วยซ้ำไปนะครับแล้วเป็นคนที่เวลาทำอะไรแล้วเนี่ยมันเหมือน สร้างความสุขให้ตัวเองมากกว่าเป็นคนที่ชอบซื้อความสุขอะคนชอบใช้เงินแต่พูดพูดง่ายๆนะเออแต่ว่ามันสิ่งที่เขาทำเนี่ยไม่ใช่ว่าเขาเป็นคนที่แบบเออเห็นคุณค่าเงินมากกว่าชีวิตไม่ใช่นะแต่ว่าคือเขาเป็นคนที่อยากสร้างความสุขมากกว่าอยากให้คนรอบข้างมีความสุขอยากให้ตัวเองมีความสุขก็พอแล้วเป็นคนที่รักครอบครัวด้วยเช่นกันนะครับแล้วมาดูเรื่องของทัศนคติเป็นอย่างไรดูซิ ไพ่ขึ้นเป็นอยู่ที่เธอ judgment นะครับอืมในเรื่องใจของตัวเขาเนี่ยเขา มัน มันเจอเรื่องอะไรแบบแบบเยอะแยะมากมายนะแต่เขาเป็นคนเปิดเผยในความสัมพันธ์นะแล้วก็เขาชอบใครรักใครเนี่ยเขาไม่อ้อมค้อมนะเขาเข้าหาเขาพูดคุยเขาพร้อมเป๊ะเลยแหละเออในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับแล้วดูซิว่าเขาเป็นคน introvert หรือว่า extrovert ไพ่ขึ้นว่าตัวเขาเนี่ยเป็นคน extrovert นะคือเขาเป็นคนที่แบบ ทำอะไรตามคนอื่นอะทำอะไรที่อยากเจออยู่คนรอบข้างอยู่คนใกล้ตัวมันรู้สึกเขาปลอดภัยและอบอุ่นนะครับหรือว่าการทำอะไรก็ตามมันเหมือนมันต้องอยู่คนเยอะๆนะมีการทักถามมีการถามไถ่มีการพูดคุยกับคนอื่นเนี่ยมันทำให้เขารู้สึกมีความกระชุ่มกระชวยนะครับ แล้วมาดูซิว่าตัวเขาอายุมากกว่าน้อยกว่าหรือว่าเท่าๆกับคุณ ไพ่ขึ้นว่าอายุเท่าๆกับคุณนะครับและเป็นคนไทยหรือว่าต่างประเทศเดี๋ยวดูซิ ไพ่ขึ้นเป็นคนไทยนะครับ มาดูเรื่องของคำเตือนดีกว่านะลักษณะที่สามไพ่จะเตือนว่าอย่างไรบ้าง ไพ่ขึ้นเป็นเจ็ดถ้วยไพ่ขึ้นโลกแห่งความฝันนะครับคือเขามีความคิดจินตนาการที่อยากจะมีความรักที่ดีมีความรักที่มีความสุขนะครับ ในเรื่องของความรักเนี่ยสิ่งที่ไพ่อยากจะเตือนเนี่ยมันคือเรื่องของความคิดที่มันต้องตรงกันด้วยนะบางสิ่งบางอย่างเขามีความคิดในแบบของเขาแล้วก็ถ้าหากมัน มีใครสักคนไปเปลี่ยนความคิดอะไม่ได้เลยนะมันเป็นเรื่องของการพูดคุยเวลาเจอคนคนนี้ไม่ใช่ว่าคุณต้องเปลี่ยนให้เขาเป็นอย่างไรแต่เราสองคนจะเข้ากันได้อย่างไรมากกว่านะเออเราอยากจะไปบังคับให้เขาเป็นแบบไหนมาทำให้ตัวเขาเนี่ยรู้สึกไม่ชอบคนคนนั้นเลยเนี่ยต้องระวังให้ดีนะครับ มาดูเรื่องของสถานที่ดีกว่านะแต่เจอทั้งสามลักษณะเนี่ยที่ไหนได้บ้างนะครับ ในเรื่องของสถานที่ดูซิจะเจอทั้งสามลักษณะที่ไหนได้บ้าง ไพ่ขึ้นเป็นแต่งหน้าเค้กนะเออน้ำละของหวานนะคาเฟ่ที่มีเค้กนะเออลองไปกินลองไปจิบกาแฟก็มีโอกาสได้พบเจอนะครับทั้งสามลักษณะนี้ด้วยเช่นกันนะครับ สองไปขึ้นในเรื่องของการเดินทางนะไปในประเทศหรือต่างประเทศนะไปป่าไม้ไปภูเขานะไปทะเลอะไรเงี้ยมีการออกเดินทางจะได้พบได้เจอด้วยบังเอิญสำหรับสามลักษณะนี้จะได้มีโอกาสพบเจอนะครับเอ่อต่อมานะสถานที่ต่อมาไพ่ขึ้นเป็นความหลากหลายนะครับเอ่อไพ่ใบนี้บ่งบอกว่าจะได้เจอจากคนรู้จักอืมมีการชักนำมีการเอ่อ แบบแนะนำให้คุณรู้จักคนคนนี้รวมไปถึงการไปพบปะเพื่อนๆนะจากการนัด กินข้าวหรือว่านัดเจอเพื่อนๆนะเพื่อนเก่าสมัยเรียนนะหรือว่าเพื่อนในที่สถานที่ทำงานต่างๆนะมีโอกาสได้พบไปเจอนะครับทั้งสามลักษณะนี้จากการชักนำจากการแนะนำนะครับให้คุณได้เจอด้วยเช่นกันนะครับ มาดูลักษณะที่ต้องระวังดีกว่าเออดูซิเป็นอย่างไรในช่วงนี้ต้องระวังลักษณะแบบไหน ไพ่ขึ้นเป็นครอบครัวนะไม่ใช่ระวังครอบครัวนะแต่ระวังในรูปแบบที่เขาพยายามจะ ตีตัวเข้าใกล้ตัวคุณนะครับแล้วก็เออเราเป็นอย่างไรดูซิ มันเหมือนกับว่าเขาเองเนี่ยพยายามจะเหมือนแบบ มาเป็นเพื่อนก่อนเออมาเป็นคนรู้จักก่อนนะแล้วก็พยายามจะรู้จักครอบครัวคุณนะพยายามจะรู้จักคนรอบข้างของคุณเพื่อนของคุณเขาพยายามจะเข้าหาเราคนรอบข้างให้คุณรู้สึกแบบเฮ้ยคนนี้ไม่อันตรายนะคนนี้โอเคนะแล้วอย่างไรนะครับเป็นอย่างไรอะคุณคือเขาก็มาเหมือนมาหาผลประโยชน์เหมือนกันนะครับแต่ก็ไม่ได้เลวร้ายแต่มันทำให้คุณรู้สึกแบบเฮ้ยทำไมคนนี้รู้สึกปลอดภัยจังเลยบางทีนะต้องบอกนี้ลักษณะแบบนี้มาบางทีไม่คิดอะไรเลยนะบางทีแค่อยากมารู้จักเฉยๆอะเออบางทีเขาไม่คิดอะไรแต่เขาแบบมันดูดีนะเออเขาก็โอเคนะแต่บางครั้งเขามาๆไปๆเราเป็นเพียงแค่เขาแบบคิดคุณแค่เพื่อนแค่พี่น้องเท่านั้นมันทำให้ใจตัวคุณมันปั่นป่วนมากกว่าเออสิ่งที่ต้องระวังเนี่ยไม่ใช่ทำให้คุณเจ็บเนื้อเจ็บตัวเสียเงินเสียทองหรือเสียตัวไม่ใช่แต่ทำให้คุณรู้สึกแบบรักเขาข้างเดียวมากกว่าต้องระวังให้ดีนะครับ ดวงใจได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจให้นะครับ